ใครบอกให้พวกแกจอดรถตรงนี้ ตรงนี้ก็ห้ามจอด ไม่รู้ไง ฮะ
เอ่อ พวกเราขนน้ำลงแป๊บเดียว เดี๋ยวถ้าขนเสร็จจะรีบเลื่อนรถให้นะครับ
ไม่ได้ แกเรียกรถตอนนี้เลยนะ ไม่งั้นน่ะ ถ้าจะเรียกรปภให้มาลากพวกแก
เอ่อ แต่ว่าคุณครับ
เดี๋ยวพวกเราจะรีบย้ายให้เดี๋ยวนี้ละค่ะ
รีบเลื่อนรถออกไปสิไอ้พวกคนนอกเอ้ย
เอาพี่ฟ้า นั่นพี่ตั๊ดนี่ เราเข้าไปทักเขาดีไหม
ทักอะไรล่ะจอย เราต้องรีบไปส่งของอีก
แป๊บเดียวเองพี่ นานๆทีพี่จะได้เจอกับพี่ตั๊ดนะ
จอย เขารวยขนาดนั้นแล้ว เขาคงไม่อยากมาเจอเพื่อนจนๆแบบพี่หรอก
ทำไมพี่พูดแบบนั้นล่ะ ตอนที่พี่ตั๊ดเริ่มทำธุรกิจ พี่ก็ช่วยเขาตลอดนี่
แล้วไงล่ะ ก็เขามีเงินมีฐานะขนาดนี้ เขาจะมาเห็นหัวเราเหรอ
พี่ฝ้า พี่มาอีกแล้วเหรอ พี่กลับไปเถอะ พี่ตัดคงไม่อยากได้ผักเน่าๆของพี่หรอก
แต่พี่ตั้งใจเก็บมาให้ตั๊ดเลยนะ และพวกนี้ก็เป็นผักที่ตั๊ดชอบกินทั้งนั้นเลย
พี่ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ตอนนี้พี่ตัดรวยแล้ว พี่เอาผักเน่าๆของพี่กลับไปเถอะ ไป พี่กลับไปได้แล้ว วันนี้เพื่อนพี่ตัดจะมากินข้าว ถ้ามาเจอพี่ในสภาพแบบนี้ เดี๋ยวพี่ตัดจะอายเพื่อนเปล่าๆ
งั้นคุณไปรอผมที่รถนะ เดี๋ยวผมตามไป
ค่ะท่านประธาน
พี่ตั๊ดเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกพี่ฟ้า
อ้าว ไอ้มันนอก จอดรถใกล้รถฉันขนาดเนี้ย ถ้ารถแกไหลมาโดนรถฉันน่ะไอ้เป็นรอยขึ้นมา แกมีปัญญารับผิดชอบไหม
นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะ คำก็บ้านนอกสองคำก็บ้านนอก พวกเราแค่มาจอดรถใกล้รถคุณแค่เนี้ย ยังไม่ได้ทำอะไรให้คุณเสียหายเลยนะคะ
มันนอก แกกล้าเถียงฉันเหรอ
มีเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรหรอกค่ะท่านประธาน แค่เจอคนบ้านนอกมาจอดรถขวางทางคนอื่น
คุณหวาน เลิกดูถูกคนอื่นว่าบ้านนอกได้แล้ว พ่อผมก็คนบ้านนอก งั้น ผมก็คงเป็นไอ้บ้านนอกสินะ
ท่านประธานคะ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ
ที่หลังอย่าให้ผมเห็นอีกว่าคุณดูถูกใคร ไม่งั้นผมจะสั่งพักงานคุณ เข้าใจไหม
ค่ะ
เอ้าฟ้า จอย พวกแกมานี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ยฟ้า เราไม่เจอกันตั้งนาน ไปคุยกันในออฟฟิศไหม ไป นั่งก่อนสิ นั่งเลยไม่ต้องเกรงใจ แล้วพวกแกมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
เออ พวกเรามาส่งน้ำแถวนี้ค่ะพี่
อ๋อ ฟ้า แกเห็นฉันทำไมแกไม่ทักฉัน
พี่ฟ้าเขากลัวพี่ตั๊ดอายที่มีเพื่อนจนๆแบบเราอะค่ะ
ฟ้า แกคิดแบบนี้ได้ยังไง
ก็ตอนนี้แกรวยแล้วนี่ มีหน้ามีตา ใครมันจะกล้าเข้าไปทักล่ะ
ฟ้า แกเป็นเพื่อนรักของฉันนะเว้ย
ก็ฉันพูดความจริงนี่ ถ้าไม่จริง วันนั้นแกจะให้น้องแกมาไล่ฉันทำไม อีกอย่างอ่ะ แกก็หลบหน้าฉันเหมือนกันนั่นแหละ ไม่เห็นจะติดต่อหรือส่งข่าวอะไรมาบ้างเลย
อ๋อ วันนั้น ที่แกเอาผักมาให้ฉันที่บ้านใช่ไหม ฉันต้องขอโทษแกด้วยนะ ที่ตอนนั้นน้องชายของฉันพูดไม่ดีกับแกไป แต่ฉันก็ได้ต่อว่าเขาไปเรียบร้อยแล้ว และที่ฉันไม่ได้ติดต่อกับแกไปเลยอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ ฉันกำลังขยายกิจการ และงานมันก็เยอะมากด้วย แกเข้าใจฉันใช่ไหม งั้น วันนี้ไปกินข้าวที่บ้านฉันไหม ถือว่าเป็นการไถ่โทษ ที่ฉันทำให้แกเข้าใจผิด
ได้สิ
งั้น เราไปกันเลยไหม